ชาวราศี ตุล นี่คือสัญญาณที่กำลังบอกว่าชาวราศีตุล กำลังจะลืมตาอ้าปากได้ ปัญหาต่างๆจะถูกจัดการในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับชาวราศีตุลเนี่ยหรือว่าชาวราศีแห่งความยุติธรรม ที่ผ่านมาอาจจะรู้สึกว่าอาจารย์ มันไม่มีอะไรเป็นไปตามแผนเลย ทำธุรกิจก็โดนโกง ทำธุรกิจลูกค้าก็หายหมดเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันคือฤดูกาลของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงชะตาชาวราศีตุลเขาเรียกว่าช่วงนี้ดวงแรงดวงรวยที่ราคา เนี่ยครึ่งเดือนแรกของเดือนมิถุนายนนี้สำหรับชาวราศีตุล อย่างที่อาจารย์บอกไป สัญลักษณ์แบบนี้เรื่องของปัญหาเรื่องของอุปสรรค เรื่องของศัตรู กำลังจะแพ้ภัยให้กับชาวราศีตุลเพราะฉะนั้นการที่เรา เป็นคนที่ เชื่อคนง่ายเป็นคนที่ใจดีเกินไปทำอะไรเพื่อสังคมทำอะไรเพื่อส่วนรวม แต่บางครั้งการทำความดี มันก็มีความคาดหวังเล็กๆเพราะนั้นความคาดหวังจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดช้าขึ้นแล้วอาจารย์มีเคล็ดลับบางอย่าง นะท้ายๆคลิปกลางๆคลิปเนี่ยในเรื่องของการปรับโงเ่เฮงยังไงปรับธาตุทั้งห้ายังไงให้เรามีโชคชะตา ที่ดีขึ้น ไม่ได้มีโงเ่เฮงแบบคนยากจนเดี๋ยวจะบอกเคล็ดลับเหล่านี้เอาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องงานกันก่อน สำหรับเรื่องของการงานเนี่ย ชาวราศีตุลอาจจะต้องมีเรื่องของการลงทุน เปิดบริษัทใหม่ รับพนักงานใหม่ๆเพราะฉะนั้นการเงินมันเข้ามาดีก็จริงแต่มันก็มีเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่ค่อนข้างพอสมควร เรื่องของการหมุนเงินต้องบอกว่าชาวราศีนี้ บางครั้งบางคราวการลงทุนกับคนที่เรา สนิทชิดเชื้อ หรือว่าเราลงทุนกับคนที่เรารู้สึกว่าแม่เขาน่าไว้วางใจแต่ในช่วงเดือนนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าชาวราศีตุล อะไรที่เราไม่เข้าใจ อย่าไปยุ่งกับมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเทรดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนโดยที่เราไม่รู้หน้ารู้หลัง เพราะการลงทุนแต่ละครั้งมีความเสี่ยง เนี่ยลองหาในเรื่องของประวัติปูมหลังดูซิเขามีความประสบเขาได้ประสบความสำเร็จมาบ้างหรือยังเขาล้มเหลวมากี่ครั้งแล้ว หรือว่าเราจะเชื่อแต่คำพูดที่เขาพูดออกมาเนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีนี้เนี่ยอาจารย์บอกเลยทั้งเทวดานะไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเข้าข้างชาวราศีตุลเป็นอย่างมากที่รักขา ส่วนเรื่องงานสังคมเรื่องของค่าใช้จ่าย ไม่เรียกว่าค่าใช้จ่ายเอาเป็นว่าในเรื่องของภาษีสังคมแล้วกัน จะเป็นงานแต่งงานบวชงาน อะไรต่างๆเรื่องของงานมงคลก็จะมีในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยไปบ้าง นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีชาวราศีตุลเรื่องของโอกาสใหม่ๆแต่โอกาสในครั้งนี้ จะมีในเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องหรือหมายความว่าชาวราศีตุล จะมีที่ปรึกษาที่เป็นผู้ใหญ่ คนที่มีความรู้คนที่มีความสามารถเข้ามาช่วยชาวราศีตุลให้อยู่รอด ปลอดภัยที่รักษาอ้าวว่ากันเลยเชียวสำหรับเรื่องของ รถราเรื่องของการเดินทางแต่ช่วงนี้อาจารย์ต้องบอกว่าชาวราศีตุล จะมีในเรื่องของการฝันแปลกๆจำไว้นะ ถ้าใครที่เกิดในราศีนี้ แล้วรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยฝันไม่ดี อันนี้บอกเลยว่าฝันร้ายจะกลายเป็นดี ฝันร้ายจะกลายเป็นดีเอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสนะสำหรับชาวราศีตุลอยากจะไปไหว้ขอพรถ้าเป็นเรื่องสุขภาพแนะนำว่า วัดหลวงพ่อโต บางพลีใหญ่อันนี้ก็จะขอพรในเรื่องของเกี่ยวกับสุขภาพหรือหมายความว่าชาวราศีตุลใครที่เป็นโรคไม่สบายไม่สบายตามร่างกายอยู่ก็จะเจอหมอดี นะก็จะเจอการรักษาที่เขาเรียกว่าถูกโรค หายว่ากันเถอะนะเพราะฉะนั้นชาวราศีชาวราศีตุลเนี่ยไม่ว่าจะทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบันเทิงไม่ว่าจะเป็นการขีดการเขียน หรือบางท่าน ทำเกี่ยวกับเรื่องของการก่อสร้าง Export Import นะปัญหาต่างๆจะถูกคลี่คลายออกไปเอกสารต่างๆที่มันติดขัด มันก็จะผ่านพ้นไปได้แต่อย่างที่อาจารย์บอกต้องอดทนหน่อยนะเหนื่อยแต่โคตรรวยสำหรับชาวราศีนี้ เพราะฉะนั้นการดูดวงเนี่ยมันคือการดู จังหวะ ของชีวิตโลกใบนี้มันก็หมุนไปอย่างเงี้ยนะทุกเทศกาลไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวฤดูใบไม้ร่วงหน้าหิมะ ชีวิตเราก็เช่นเดียวกันมันจะเป็นแบบนี้เมื่อถึงช่วงนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันเงียบงันเลยเหมือนช่วงใบไม้ร่วงเลย แต่อีกไม่นานจำไว้ว่า เดี๋ยวดอกไม้ ดอกผลของมันมันก็จะเกิดการผลิ ให้กับเรา จงใช้ความอดทนรอคอยให้ได้นะแล้วสิ่งที่อาจารย์กำลังจะบอกต่อไปเนี่ยมันเป็นเรื่องของลักษณะของเราเรื่องของโง่เฮงเพราะฉะนั้นโง่ห้าเนี่ยโง่เฮงที่ดีเป็นยังไงข้อแรกเลย อยู่ให้ห่างจากญาติพี่น้อง ที่จ้องจะคอยเอาเปรียบเรา ที่พูดแต่สิ่งไม่ดีเกี่ยวกับตัวเราขอให้ทิ้งออกโงเห้งจะดีขึ้นนะเพื่อนฝูงที่เอาแต่ได้ เพื่อนฝูงที่คิดว่า อยากจะมาเอาเปรียบเราถ้าตัดทิ้งได้โงเห้งจะดีขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ดีขอให้เอาออกไปจากตัวเราเพราะฉะนั้นโงเห้งของคนรวยกับคนจนมันก็คนละแบบ character มันบอกได้ชัดมาก ถึงแม้ว่ามึงจะขับ แลมโบกินี่มาแต่ถ้าเกิดเป็นของเก๊ เดี๋ยวมันก็ต้องดูออกนะเพราะฉะนั้นเรื่องของโงเห้งมีความสำคัญมากมันเกี่ยวข้องกับโชคชะตาของเราโดยตรง เนี่ยอย่าปล่อยให้ตัวเองมีโง่เฮงแห่งความจนเพราะฉะนั้นจิตใจของเรามีความสำคัญ ถ้าคิดขอให้คิดแต่เรื่องดีๆ ถ้าจะพูดขอให้พูดแต่เรื่องดีๆมันจะทำให้โง่เฮงเราเกิดความสว่างไสว ถึงแม้ว่าตอนนี้ เราจะทำมาหากินเราจะทำธุรกิจ แล้วมันขาดทุนมันโดนโกงไม่ต้องไปสนใจมัน เดี๋ยวสิ่งที่ดีกว่าจะกลับมาหาเราแค่เรารักษาสมดุลความรู้สึก ให้ดีให้ได้ จำไว้ครับว่าเงินไปเที่ยวเดี๋ยวเดียวมันก็กลับนะสำหรับเรื่องของที่อยู่อาศัยในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าชาวราศีตุล ถ้ามีโอกาส ขอให้ชาวราศีตุลได้ เก็บ จัด ปัดถูให้เรียบร้อยอะไรที่แตกขอให้เอาออกไปแล้วห้องที่สำคัญที่สุด ที่เป็นห้อง เกี่ยวกับเรื่องของการเงินโดยตรงเนี่ยก็คือห้องนอนของเราเนี่ยเพราะฉะนั้นห้องนอนทุกห้องนอนจะมีพลังงานอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว เตียงนอนควรจะไม่ตรงกับประตูเพราะคนจีนถือว่าการที่เราหันเท้ามาทางประตูเนี่ย เป็นอัปมงคลเป็นทิศของคนตาย ห้องนอนควรมีความสะอาดอากาศถ่ายเทได้อย่างดีแล้วหัวเตียงเนี่ย ห้ามมีหน้าต่างนะเพราะมันจะส่งผลให้การเงินรั่วไหลได้มันจะส่งผลถึงเรื่องความมั่นคงทางการเงินปิดได้ขอให้ปิดไปเลย <coughs> คนจีนเชื่อว่า ด้านหลังเนี่ยเป็นเรื่องของความมั่นคงเพราะฉะนั้นด้านหลังต้องปิดทึบให้หมด นะแม้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่ไม่สะไม่มีประเทศมหาอำนาจไหนบนโลกเนี่ยที่เขา ไปทำลายไปเอ่อไปก่อสงครามกับ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้เพราะเขาห้อมล้อมไปด้วยภูเขาเช่นเดียวกันมันคือการปกป้องนะกำแพงข้างหลังเนี่ยหัวเตียงขอให้ปิดมิดไปเลยไม่ต้องไปสนใจ นะว่ากันเช่นนี้ส่วนเรื่องของกระจก เรื่องของสิ่งอะไรที่มันสะท้อนเงาก็ขอให้เลี่ยงเลี่ยงไม่ใช่ตื่นมาแล้วไปเจอกระจกเลยอันนี้ก็ไม่เป็นมงคลเท่าไหร่ มีแค่นี้แหละก็ไม่ได้มากอะไรเอาเป็นว่า ในเรื่องของ ความมึนเมา ในเรื่องของการใช้ชีวิต ขอชาวราศีตุลอย่าได้เข้าไปข้องแวะอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอบายมุข จะเป็นผับ จะเป็นบาร์เป็นดิสโก้เทคหรือมันเป็นแหล่งรวมอบายมุขมันจะทำให้ชาวราศีตุลเกิดการผิดพลาดได้ อาจจะมีเรื่องตามมาหรือหมายความว่าไม่ใช่ กับเราโดยตรง เราอาจจะอยู่ในกลุ่มก้อนที่เขามีเรื่องเพราะฉะนั้นจงหลีกเลี่ยงการที่เราจะออกไปปาร์ตี้ยามค่ำคืนนะอาจารย์ทิ้งไว้แค่นี้ หลังจากนี้ อาจารย์ก็ จะพูดถึงกระเป๋าสตางค์แล้วนะหลังจากนี้ไม่มีในเรื่องของการพยากรณ์ นะ ท่านใดอยากจะเปลี่ยนแปลงฐานะทางการเงินไม่รู้ว่าชีวิตจะเดินทางไปยังไงดีอาจารย์ มันรู้สึกว่ามันตีบตันไปหมดมันแหม อาจารย์เทพหนูนี่แม่ง เหนื่อยชิบหายเลยให้เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋า สตังค์ นะเพราะฉะนั้นกระเป๋าสตังค์ ที่ดีจะสามารถเปลี่ยนโชคชะตาของเราได้ กระเป๋าสตังค์ที่ดีคือการเปิดประตู เพื่อให้ความโชคดีเข้ามาหาเรารุ่นนี้รุ่น ลักชัวรี่ละเนี่ยรุ่นนี้ เก้าหมื่นเก้าพัน อาจารย์เทพมึงมึงมึงไปปลุกเสกที่ไหนมาน่ะฮะหรือว่าพ่อมึงตายขายราคานี้เอาเป็นว่ากระเป๋าดีๆ มันก็สมน้ำสมเนื้อกับเงินทองที่จะเข้ามาหาเราไม่ใช่หรือ นะ เรื่องของกระเป๋าสตางค์ความเชื่อเหล่านี้อาจารย์ได้มาจากหนังสือเล่มนี้ แล้วก็ได้ทำตามที่เขาพูดทุกสิ่งทุกอย่าง นี่คือที่อยู่อาศัยของเงินทอง นี่คือโรงแรมเอาไว้คอยต้อนรับเงินให้กับเราทุกใบผ่านพิธีมหาเทวาพุทธาภิเษกปลุกเสกเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองทุกใบ <coughs> เอาเป็นว่า ให้เชื่อแบบนี้นะว่า เงินทองเนี่ย เขาเลือกคนอยู่ เงินทองเลือกที่อยู่อาศัยของเขาเองเราไม่สามารถที่จะไปเลือกอะไรได้เลย บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเนื้อคู่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกวางถูกผูกไว้ให้หมดแล้ว เก้าหมื่นเก้าพัน สำหรับรุ่นนี้ส่วนในรุ่นคลาสสิกอันนี้คือรุ่นแรกของอาจารย์หนังอย่างดี ซิปรูดได้ รับประกันสองร้อยปีในการตัดเย็บ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ส่วนที่เห็นในตู้นี้ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย อาจารย์ว่าราคาตรงเป๊ะเลยเอาแบบนี้เลย แล้วของอาจารย์เทพเนี่ยเขาเรียกว่าพอได้ใช้นะจะทำให้เขาเรียกว่ามันจะส่งพลังส่งโชคส่งลาภใครที่การเงินรั่วไหลเก็บเงินไม่อยู่ลองเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ดูสิ กว่าที่อาจารย์จะมีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ยก็ใช้ชีวิตมาแบบทุลักทุเล ก็คิดว่าทำไมตัวเองถึงเป็นคนที่หาเงินได้ยากลำบากเหลือเกิน ถึงจะหามาได้ มันก็มีอันกันต้องมันต้องมีการใช้ออกไปอยู่เสมอ หนังสือเล่มนี้ มันทำให้อาจารย์ตกผลึกมันทำให้อาจารย์เห็นว่า ถ้ามนุษย์ยังต้องการที่อยู่อาศัยดีๆสตางค์ก็ต้องการเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องของราคามีความสำคัญมาก มันมีกฎอยู่สองกฎกฎสองร้อยเท่าก็คือราคาของกระเป๋าคูณสองร้อย นั่นคือรายได้ต่อปีของเราที่เราจะได้รับจากเงื่อนไขนี้ จะไปซื้อใบละเก้าสิบเก้าบาทก็ไม่ได้มีใครว่าแต่มันก็ตามเหตุตามผลของมัน ความสมน้ำสมเนื้อ ของราคากระเป๋ากับเงินที่กำลังจะเข้ามา <coughs> จำไว้ว่าเงินทองจะวิ่งเข้าหาคนที่ใส่ใจมันเท่านั้นเศรษฐีส่วนใหญ่แล้วเชื่อเถอะว่าเขาจะให้ จุกจิกจู้จี้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่อนข้างมาก เนี่ยเอาเป็นว่าเรื่องของการเปิดประตูต้อนรับความโชคดีก็เริ่มจากการเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์อาจารย์เนี่ยสมัยตอนที่เป็นวัยรุ่นนะ มันมีวันเนี้ยเมื่อวานนี้อาจารย์ได้ดูคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่เป็นน้องเป็นโรคอะไรเหมือนเอ่อคุณวินัยไกรบุตรเนี่ย นะอาจารย์พอได้ ดูแค่เว็บเดียวแค่นั้นแหละเสียงน้ำเสียงของเด็กที่พูดออกมาเนี่ย อาจารย์น้ำตาไหลเลย น้ำเสียงที่เด็กคนหนึ่ง ถูกพ่อแม่ทิ้งไปแล้วอยู่กับยาย อาจารย์ก็เช่นเดียวกันสมัยตอนที่อาจารย์เด็กๆเนี่ย ก่อนที่แม่อาจารย์จะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศเนี่ยความรู้สึกเสียใจความรู้สึกมันสูญเสียมันโคตรยิ่งใหญ่เลย นะ มันมีอยู่สองครั้งใหญ่ๆคือครั้งแรกแม่เอาอาจารย์เนี่ยไปทิ้งไว้กับยาย อ่าโอเคยายก็ยังดีอยู่ก็ยังรู้สึกโอเคแต่ที่แย่ไปกว่านั้นคือในช่วงหนึ่งประมาณสักป สาม แม่อาจารย์ตัดสินใจว่าจะให้ลูกๆทั้งสามคนเนี่ยไปอยู่กับพ่อ แล้วก็ตัดสินใจแบบนั้นพ่ออาจารย์เนี่ย ขับรถเปอร์โยสีเขียวจำไว้ได้เลยห้าศูนย์หนึ่งหรือห้าศูนย์สี่เนี่ยไปรับอาจารย์ที่ อรัญญประเทศ นะตลอดเส้นทางอาจารย์บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยแล้วมันก็น่ากลัวตามนั้นมันมีอยู่ ตลอดเส้นทางที่อยู่กับพ่ออาจารย์กับแม่เลี้ยงเนี่ยพ่ออาจารย์ไม่ค่อยกลับบ้านหรอกแม่เลี้ยงก็จะ ทำอาหารไปขายที่ท่าเรือนะอาจารย์ก็จะได้กินข้าวกับ เศษพริกแกงที่มันติดอยู่ก้นกระทะผัดให้อาจารย์แล้วก็พี่น้องอีกสองคนกิน บางครั้งก็คิดว่าทำไมชีวิตเราต้อง มากินอะไรแบบนี้ เป็นเวลานานๆ แต่สุดท้ายสิ่งเหล่านั้นมันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะเติบโต มันต้องผ่านอุปสรรคไม่มีคนไหนที่ประสบความสำเร็จแล้วไม่เคยเจอความทุกข์ไม่เคยเจอการหักหลัง นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ถือว่ามันเป็นวัคซีนของอาจารย์ เอาเป็นว่าเรื่องของกระเป๋าสตางค์ ท่านใดมีความเชื่อ นะอาจารย์ถ้าหนูไปซื้อของอาจารย์ท่านอื่นได้ไหมได้จำไว้เลยว่าได้เหมือนกันจะไปซื้อกับหมอลักษณ์หมอช้างหมอเอหมอบี หรือจะไปซื้อแบรนด์อื่นๆบนโลกใบนี้ใช้ได้เหมือนกันเพราะหนังสือเล่มนี้ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นกระเป๋าสตางค์อาจารย์เทพ กระเป๋าที่ใดก็ใช้ได้ดีเหมือนกันแต่อย่าลืมเรื่องของกฎคูณสองร้อยราคาของกระเป๋ารูปทรงของกระเป๋าแล้วถ้าวันนี้ เราอยากให้คนที่เรารักหาเงินเก่งให้ซื้อกระเป๋าสตางค์ ให้กับคนที่เรารักจะเป็นเมียเป็นผัวเป็นลูกเป็นใครก็แล้วแต่ได้หมดเราจะโชคดีมากขึ้น คู่รักของเราคนที่เรารักก็จะหาเงินเก่งขึ้นเงินทองก็จะไหลมาเทมาอย่างง่ายดายอ่ะอาจารย์ทิ้งไว้เท่านี้แล้วกัน สำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์นะแล้วก็ขอให้พวกเราเนี่ยดูแลเรื่องสุขภาพด้วยอาจารย์เนี่ยล่อกันทั้งบ้านเลยหวัดแดกที่ละขา สามตัวตรงจากไอ้เจ้าไข่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทิ้งท้ายกันด้วยโครงการสะพานบุญ นะซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการ พวกเราจำไว้นะทำความดีโชว์ไปเลย อย่าให้สื่อต่างๆลงแต่ข่าวอาชญากรรมเอาแต่สิ่งชั่วร้ายมาให้มาปล่อยให้พวกเราดูทำความดีช่วยเหลือใครลงแม่งไปเลยโชว์ไปเลย ถ้าการโชว์ของเราการทำเอาหน้าของเรามันทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้น ทำเอาหน้าไปเลยโชว์แม่งไปเลย อ่ะ แปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าจากไอ้เจ้าไข่ นะท่านใดอยากจะร่วมบุญ ซื้อรถวีลแชร์ให้กับพี่น้องผู้พิการก็ตามนี้เลย หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด หก ห้าเดี๋ยวอาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศี ตุลจงพบแต่ความสดใสจงพบแต่ความเจริญหมดหนี้หมดสิน มีเงินมีทองนะแล้วก็ขอให้ครอบครัวมีสุขภาพแข็งแรงที่รักขา